การพิมพ์สามมิติถือเป็นเทคโนโลยีที่กำลังนิยมในปัจจุบัน โดยเฉพาะเทคนิคการพิมพ์สามมิติในภาคอุตสาหกรรม แต่ปัจจุบันมีการคิดค้นนำเทคนิคการพิมพ์สามมิติมาประยุกต์ใช้เพื่อประดิษฐ์เนื้อเยื่อชีวภาพ ทดแทนหรือซ่อมแซมเนื้อเยื่อในร่างกายของมนุษย์ ที่ได้รับความเสียหาย โดยเหตุนี้นักวิจัยจากสาขาวิศวกรรมอุตสาหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา จึงได้มีการพัฒนาเครื่องพิมพ์สามมิติขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ชุมชนและสังคม และหนึ่งในนั้นคือการพัฒนาเครื่องพิมพ์ซีเมนต์กระดูกสามมิติ โดยได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาวัสดุเซรามิกชีวภาพเพื่อใช้ทางการแพทย์
เป็นที่ทราบกันดีว่าในส่วนของการพิมพ์สามมิติปัจจุบันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างอินเทรนด์แล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเองเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยเพื่อเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อชุมชนดังนั้นเราก็จะมีการพัฒนาในส่วนของนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ชุมชนหรือสังคมออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับหนึ่งในนั้นคือเครื่องพิมพ์ สาม ดี จากตรงนั้นมาเนี่ยเราได้ทำการพัฒนาเครื่องพิมพ์เวอร์ชันแรกขึ้นมาทำให้เราทราบถึงปัญหาและมีการลักษณะของการพัฒนามาต่อเนื่องนะครับประกอบกับทางผมเองก็ได้รับโอกาสในการรับทุนวิจัยจากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติมาต่อเนื่องตรงนี้น่าจะเป็นปีที่ห้าแล้วในการที่จะพัฒนาวัสดุเซรามิกชีวภาพเพื่อใช้ในทางการแพทย์นะครับหนึ่งในนั้นที่เราทำการพัฒนามาเราก็เริ่มทำการพัฒนาทั้งเครื่องพิมพ์วัสดุพิมพ์ด้วยนะครับหนึ่งในนั้นที่จะอยากจะแนะนำให้ทุกท่านทราบก็คือซีเมนต์กระดูกสามมิตินะครับก็คือเป็นซีเมนต์กระดูกหรือ bone cement ที่สามารถเอาไปใช้ในร่างกายมนุษย์ได้
สำหรับนวัตกรรมเครื่องพิมพ์ซีเมนต์กระดูกสามมิติถือเป็นการออกแบบพัฒนาและสร้างเครื่องพิมพ์สามมิติที่มีความสามารถในการพิมพ์วัสดุพิมพ์ชีวภาพ พร้อมทั้งพัฒนาวัสดุพิมพ์ที่มีคุณสมบัติความเข้ากันได้ทางชีวภาพ ซึ่งสามารถใช้งานทางการแพทย์ได้ เช่นซีเมนต์กระดูกเซรามิกที่มีวัสดุนาโนไฮดรอกซีอะพาไทต์เป็นองค์ประกอบหลักสำหรับใช้ในทางสัตวแพทย์ และประยุกต์เป็นวัสดุทางการแพทย์ โดยได้เน้นการออกแบบเครื่องพิมพ์สามมิติที่สามารถใช้งานได้ง่าย มีความละเอียดในการพิมพ์ที่สูงสำหรับการพิมพ์ชิ้นงานผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ และพัฒนาหัวพิมพ์สำหรับเครื่องพิมพ์สามมิติที่มีประสิทธิภาพในการพิมพ์วัสดุพิมพ์ทางการแพทย์ได้หลากหลายชนิดในรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะแผ่นดามกระดูกเซรามิก ชิ้นส่วนทางชีวภาพอื่นๆ เช่นกระดูกเทียม ข้อต่อเซรามิก และชิ้นส่วนของกายอุปกรณ์ ซึ่งสามารถใช้งานสำหรับใช้ทางสัตวแพทย์ และประยุกต์ใช้งานทางการแพทย์ได้
ในเมื่อเรามีความชำนาญเพิ่มเติมละทางด้านของวัสดุที่เป็นเซรามิกที่เป็นเครื่องพิมพ์แล้วนะครับเราก็มีการพัฒนาเครื่องพิมพ์ให้สามารถรองรับการพิมพ์วัสดุเซรามิกชีวภาพได้ด้วยวัสดุชีวภาพที่เราผลิตขึ้นตัวนี้เนี่ยได้รับการรับรองหรือได้รับการทดสอบในทางสัตวแพทย์เรียบร้อยแล้วว่าสามารถที่จะทำหน้าที่ในการที่จะเชื่อมโยงประสานหรือทำให้ที่ทำให้กระดูกมันเชื่อมติดกันได้เป็นอย่างดีวัสดุที่เราใช้ก็คือกลุ่มประเภทไฮดรอกซีอะพาไทต์หรือกลุ่มประเภทแคลเซียมแคลเซียมซัลเฟตหรือแคลเซียมต่างๆนะครับซึ่งแคลเซียมตรงนี้มันเป็นแคลเซียมที่ได้จากธรรมชาติจริงๆเพราะเราใช้ในส่วนของกระดูกวัวนะครับกระบอกกระดูกวัวหรือภาษาอังกฤษก็คือ bovine bone เนี่ยก็คือเอากระดูกวัวมาผ่านขั้นตอนทางความร้อนแล้วทำออกมาเป็นกลุ่มแคลเซียมตัวนี้นะครับ
จะเห็นได้ว่านวัตกรรมชิ้นนี้สามารถยกระดับอุตสาหกรรมการผลิตวัสดุชีวภาพและชีววัสดุสำหรับใช้ทางสัตวแพทย์และประยุกต์ใช้งานทางการแพทย์ได้เป็นอย่างดี สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีความละเอียดขนาดแม่นยำ สามารถเข้าถึงได้ง่ายและมีราคาถูก สามารถถ่ายทอดนวัตกรรมองค์ความรู้สู่อุตสาหกรรมการผลิตเครื่องพิมพ์สามมิติ อุตสาหกรรมเทคโนโลยีการพิมพ์วัสดุทางการแพทย์ และอุตสาหกรรมการผลิตวัสดุและผลิตภัณฑ์ทางสัตวแพทย์ และทางการแพทย์ทั้งในและต่างประเทศได้เป็นอย่างดี